ขอบคุณหมอตองส่งมาให้อีกแล้วเกรงใจจังเลยหมอตองจ๋าคิดถึงมากๆแต่ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณสันสกิจมากๆที่อู่ส่งของขวัญมาให้คิดถึงเสมอขอบคุณนะ ขอบคุณน้องขวัญขอบคุณแป้งรันที่อุตส่าห์ส่งของขวัญมาให้พี่ขอบคุณจริงๆเลยน้อง ขอให้ความสุขนี้กลับไปหาน้องเยอะๆๆที่หลังไม่ต้องลำบากนะ รักจริงๆฮะรักน้องขวัญมากๆจ้ะ
สอง
ขอบคุณคุณสันสกิจขอบคุณคุณเมย์โปรดิวเซอร์ค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณนะคองวานส่งขนมส่งอะไรมาให้กินเต็มเลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณสุดๆกระท้อนทำไมรู้ว่าชอบอ่ะ ชอบสุดๆเดี๋ยวทำกินกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องออยมากๆโอ้โหอุตส่าห์มาติดให้พี่เต็มบ้านเลยยังส่งของมาให้พี่อีกขอให้น้องออยรวยๆร่ำๆรวยๆขอบคุณจริงๆนะน้องออยนะขอให้ธุรกิจของหนูประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณเจี๊ยบจ๋าเจี๊ยบจากเทนเซ็นขอบคุณเจี๊ยบมากๆนะขอบคุณที่คิดถึงกันขอบพระคุณค่ะ
สองครับ
ขอบคุณน้องปูไปยาตัวไม่อยู่ยังอุตส่าห์ส่งมาอีกขอบคุณปูไปยาค่ะ คุณน้องเล็กเจษดามากๆขอบคุณมากๆขอเปลี่ยนแบบเค้กเป็นผู้ชายได้ไหมนู่นสี่หูห้าตาของเล็กอยู่บนนั้นแล้วนะนี่ไว้บนนั้นเลย ขอบคุณมากๆค่ะ น้องฉัดมากๆจ้ะพี่ได้แล้วจ้ะขอให้ฉัดร่ำๆรวยๆขอบคุณนะ ขอบคุณน้องจิ๊บนี่อุตส่าห์นางอุตส่าห์ไปทำเป็นพญานาคเกี้ยวเผื่อจะได้มีความรักเผื่อจะได้มีผัวพญานาคเกี้ยวเดี๋ยวไว้ตรงนั้นนะคะไว้ตรงไหนดีคะหนู ข้างบนค่ะข้างบนค่ะ ปีนค่ะปีนค่ะ
ไม่เอาไปออฟฟิศหรือแม่
ไม่ค่ะตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเราขอบคุณเอทามขอบคุณวีวีได้ข่าวว่ามาสองรอบแล้วค่ะแต่ตอนแรกมาตอนตัวเองป๊อกอยู่ขอให้วีวีเดี๋ยวเราขอให้เราทำงานที่กันอย่างยาวๆเดี๋ยวขอไว้ในบ้านใหม่นี่เลยวีวีจ๋าขอบคุณค่ะมาพีมกับเอิร์ธยกไว้ตรงนี้ค่ะข้างโต๊ะทำงานคุณ AAR พี่เดือนจ๋าขอบคุณลูกชายพี่เดือนหล่อหล่อขอให้พี่เดือนมีความสุขขอบคุณสำหรับกระเช้าอันใหญ่มากๆเลยขอให้พี่เดือน อยู่คู่หนูตลอดไปพี่เดือนมีอะไรพี่เดือนบอกหนูเลยเดี๋ยวหนูช่วยพี่เดือนเต็มที่เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณร้านบริดนี้อุตส่าห์ทำ lobster นี่เป็นสปาเกตตี้ lobster เฮ้ยโคตรน่ากินเลยอะ ดูดี ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวไปอุดหนุนที่ร้านนะขอบคุณค่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของมาดามฟินเพราะฉะนั้นวันนี้วันเกิดมาดามขอให้แบบถูกสุดๆถูกแบบว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้น้ำหอมเซนชวสกันแน่นอนเซนชวสปกติขวดละ 1,500 บาทวันนี้วันเกิดมาดาม7เดือน9นะฮะรวมไปจนถึง9เดือน9เลยอันนี้ใช้โปรไปถึงวันที่9เดือน9เลยเนี่ย 1,290 บาทคุณได้อะไรบ้างได้เซนชวส1ขวดครับ50 ml และที่สำคัญขอแถมฟินอินแบล็คให้อีก1ขวดเพราะฉะนั้น 1,290 บาทคุณทั้งได้เซนชวสแล้วก็ได้ฟินอินแบล็คสนใจ add ไลน์เข้ามาที่ FIN Fin 11 มี at นำหน้านะฮะ @FINFin11 ขอบคุณสำหรับคำอวยพรขอบคุณ ที่เป็นส่วนหนึ่งของมาดามฟินเพราะฉะนั้นอีกครั้งนะฮะวันนี้เซนชวส1ขวดแถมฟินอินแบล็กอีก1ขวด 1,290
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอา Happy birthday สิ
Birthday to you.
โอ้ ขอบคุณที่ทำอะไรที่แฉมาตลอดไอ้เก๋เข้ามาสิ ขอให้มีความสุข เป็นโปรดิวเซอร์เก่งๆ โดนกูด่าทุกวัน
อันนี้แม่รักพี่เขาจริงใช่ปะ รักพี่เขามากไหม
รักได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนตอนที่มันมา มันก็มีรอยสักกูก็อยากกินมันนั่นแหละ แต่หลังๆก็กูกินมันไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะแม่ทำไมอ่ะ และอันนี้คือเค้กแม่ซื้อมาให้พี่เขาเลย
เออ กูซื้อให้เงินรายการ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
มีความสุข